ปัญหาการใช้สายตากับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าหน้าจอโน้ตบุ๊กเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยส่งผลเสียต่อดวงตาของเราเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ สาเหตุหลักๆนั้นก็มาจากตัวแสงสีฟ้า หรือว่าที่เรียกว่า blue light ที่ออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวแสงสีฟ้านี้จริงๆแล้วก็เป็นคลื่นแสงชนิดหนึ่งที่พบได้ในแสงสว่างจากดวงอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ เป็นคลื่นแสงที่มีความยาวคลื่นสั้น แต่ว่ามีพลังงานสูงค่ะแหล่งของแสงสีฟ้าหลักๆรอบตัวเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากแสงของดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ก็สามารถพบได้จากในหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์จากหน้าจอ LED ของโทรทัศน์ หรือว่ามาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็หน้าจอของโน้ตบุ๊กที่เราใช้กัน โดยปกติแล้วปริมาณแสงสีฟ้าที่ออกมาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือ หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยถือว่าอยู่ในปริมาณที่น้อยมากนะคะ เมื่อเทียบกับปริมาณของแสงสีฟ้าที่มาจากดวงอาทิตย์แต่ว่าเนื่องจากเวลาที่เราใช้งานหน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์เหล่านี้ค่ะ ระยะห่างระหว่างต้นกำเนิดของแสงกับดวงตาของเราเนี่ยอยู่ในระยะที่ใกล้มาก และยิ่งหากเรามีการใช้หน้าจอเหล่านี้เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน แล้วก็ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยตัวแสงสีฟ้าเนี่ยจึงส่งผลเสียต่อสุขภาพของดวงตาของเราได้ค่ะโดยจากการศึกษาเนี่ยก็พบว่าแสงสีฟ้าเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดตา ตาแห้ง ตาพร่า แสบระคายเคืองในตา หรือว่าน้ำตาไหลค่ะ และในระยะยาวเนี่ยแสงสีฟ้ายังสามารถก่อให้เกิดภาวะจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการตาบอดอีกด้วยค่ะ นอกจากปัญหาทางด้านสายตาแล้วเนี่ยตัวแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือและหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยยังส่งผลในการยับยั้งฮอร์โมนในร่างกายตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าฮอร์โมนเมลาโทนิน ตัวฮอร์โมนเมลาโทนินนี้เป็นฮอร์โมนสำคัญในการที่ควบคุมวงจรการหลับการตื่นของเรานะคะ ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกง่วงเมื่อถึงเวลานอน ดังนั้นแล้วการที่เราใช้หน้าจอโทรศัพท์มือถือหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ก่อนนอนเนี่ยจึงสามารถก่อให้เกิดอาการนอนไม่หลับตามมาได้ค่ะสำหรับวิธีการป้องกันผลเสียต่อดวงตาของเราที่เกิดจากแสงสีฟ้าเหล่านี้นะคะ ก็สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกก็คือการลดระยะเวลาในการใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าจอโทรศัพท์ลงค่ะ หรือว่าหากจำเป็นต้องใช้เนี่ยก็ควรที่จะมีการพักสายตาบ่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้งานหน้าจอเหล่านี้ในภาวะที่มีแสงน้อยค่ะ ข้อ 2 ก็คือการใช้งานอุปกรณ์ที่เป็นเหมือนฟิลเตอร์กรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือและหน้าจอคอมพิวเตอร์ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ก็มีอยู่ในรูปแบบของฟิล์มกันแสงติดหน้าจอ หรือว่าในรูปแบบของแว่นตากันแสงสีฟ้า ให้เราสวมใส่ทุกครั้งเวลาใช้งานหน้าจอโทรศัพท์หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งถึงแม้อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะไม่สามารถกรองแสงสีฟ้าได้ถึง 100% นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ช่วยลดผลกระทบต่อสายตา และก็ช่วยทำให้เรารู้สึกสบายตาได้มากขึ้นเวลาต้องใช้งานหน้าจอเป็นระยะเวลานานๆค่ะ